ในวันนี้นะครับเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบตนะครับ ผมได้ตระเวนไปดูบรรยากาศในการเลือกตั้งสอบตและนายกอบต ที่ตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็พบว่ามีความคึกคักเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งอบตท่ากระเสริมมีการเลือกตั้ง 10 เขตด้วยกัน อย่างที่หน่วยเลือกตั้งที่ 1 บ้านท่ามะเดื่อ ก็เป็นอีกหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งเขตที่ 7 จาก 10 เขตของตำบลท่ากระเสริม ประกอบด้วย 2 หมู่บ้านคือบ้านท่ามะเดื่อหมู่ 7 กับหมู่ที่ 8 ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 580 คนนะครับ บรรยากาศตั้งแต่ก่อนเปิดหีบในเวลา 8 นาฬิกา ก็มีประชาชนผู้มีสิทธิ์มาตรวจสอบรายชื่อเพื่อความถูกต้อง รอที่บริเวณหน้าคูหากันตั้งแต่เช้า ก่อนจะผ่านจุดคัดกรอง โดยอสม.มาให้บริการ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 พร้อมทำตามขั้นตอนในการใช้สิทธิ์ในการเซ็นชื่อ รับบัตรเลือกตั้งเข้าคูหา หย่อนบัตรลงคะแนน นอกจากนี้นะครับตามหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ก็มีความคึกคักเป็นอย่างมาก ผมได้สอบถามผู้มาใช้สิทธิ์ต่างบอกว่า ไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.มานานแล้ว เพราะเว้นวรรคมานาน ซึ่งจะสะดวกในช่วงเช้า เพราะจะต้องเดินทางไปไร่นาและทำธุระ โดยเฉพาะการตากข้าวเปลือก หลังจากที่ได้มีการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว ซึ่งการเลือกตั้งนายกอบต.กับสมาชิกอบต.นะครับจะปิดหีบในเวลา 17 นาฬิกา ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับผู้มีสิทธิ์ให้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ สำหรับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีการเลือกตั้งอบต.จำนวน 140 แห่งด้วยกัน มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 751,285 คน มีเขตเลือกตั้ง 1,551 เขตเลือกตั้ง มี 1,614 หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งกกต.ขอนแก่นก็ตั้งเป้า ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า60%และนี่คือบรรยากาศในการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ